เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้ สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ ทันข่าวภาคเที่ยงฟุตบอลไทย ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เราจะมาดูข่าวทีมชาติไทยกันต่อนะครับ ห้า สิ่งที่เห็นจากช้างขยี้มังกร ทีมชาติไทยบุกไปลูบคมจีนถึงถิ่นอีกครั้ง ไม่น่าเชื่อว่าช้างศึกจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม เป็นการต่อลูกราวกับเล่นในบ้านตัวเอง จากนี้ไปจะเป็นเรื่องราวที่ปูเป้สมฤทธิ์อิสรางกูลณอยุธยา คอลัมนิสต์ของสยามสปอร์ตนะฮะ ผู้เชี่ยวชาญด้านฟุตบอลไทยวิเคราะห์ไว้ในเพจฟุตบอลหนึ่งร้อยแปด หนึ่ง โค้ชไทยน่าจะเหมาะกับทีมชาติไทยที่สุด โค้ชโตยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยและโชคทวีพรหมรัตน์รู้จักเข้าใจธรรมชาติของนักเตะแต่ละคนเป็นอย่างดี ทุกคนได้เล่นตำแหน่งที่ตัวเองถนัดและสไตล์ที่ชื่นชอบ เห็นการเคาะบอลเล่นกับพื้นที่ เราทำได้ดีมาก บอกได้เลยว่านี่แหละสไตล์บอลไทย สอง ระบบ สามห้าสอง น่าจะเป็นระบบที่ลงตัวที่สุดของฟุตบอลไทย เราเคยประสบความสำเร็จมาตั้งแต่ในอดีตจากระบบนี้ ซึ่งกองหลังไทยตัวเล็กและไม่ค่อยแกร่งพอที่จะยืนแบบแบ็กโฟร์ พอเล่นหลังสามมีคนซ้อนทำให้เสียยากขึ้น ซึ่งพิสูจน์มาจากเอเชียนคัพแล้ว สาม ชนาธิปคือนักเตะที่เก่งที่สุดระดับตัวท็อปของเอเชียยามนี้ โดยยกระดับตัวเองพร้อมๆกับยกระดับทีมชาติไทยขึ้นไปด้วย ทั้งวงการเกม กำหนดจังหวะเกม ความสามารถเฉพาะตัวและยิงประตู นี่คือความหวังของหมู่บ้านที่จะพาทีมชาติไทยไปบอลโลกของแท้ สี่ การที่สามนักเตะไทยไปค้าแข้งที่ญี่ปุ่น สามารถนำมาประยุกต์ใช้ และนำประสบการณ์ ความมั่นใจ และความเป็นมืออาชีพกลับมาด้วย จนสร้างความเชื่อมั่นให้กับเพื่อนร่วมทีมว่าเราสู้ระดับเอเชียได้ ห้า ผู้เล่นกลุ่มนี้คือนักเตะที่มีศักยภาพสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาในรอบทศวรรษ ถ้าสร้างชุดสองจาก ยู ยี่สิบสาม ขึ้นมาเสริมให้ทันจะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง และลุ้นไปบอลโลกจากโควต้าเอเชีย แปด ทีมได้เลย ถ้าเล่นแบบนี้อุรุกวัยหรืออุซเบกิสถานก็มาดีครับ ก็ขอขอบคุณคอลัมนิสต์นะฮะ จากสยามสปอร์ตคุณปูเป้นะครับผมมาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับ รอบ หก ปี ทีมชาติไทยบุกโค่นบนแผ่นดินมังกรหนที่ สาม ภายหลังจากจบเกมในศึกฟุตบอลสี่เส้ารายการกรีซชัยนะครับ ที่นครหางหนิง ประเทศจีน ผลปรากฏว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปเอาชนะทีมชาติจีนได้สำเร็จ หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ ไปรอพบกับผู้ชนะระหว่างอุรุกวัย หรืออุซเบกิสถาน ที่จะลงเล่นในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้สำหรับชัยชนะในเกมนี้ทำให้ทีมชาติไทยสามารถบุกไปเอาชนะทีมชาติจีนได้เป็นครั้งที่สาม และถือเป็นชัยชนะนอกอาณาเขตสยามทั้งหมด เพราะสถิติการเจอกันก่อนหน้านี้ ยี่สิบหก เกมนั้นไทยชนะได้เพียงแค่ ห้า ครั้ง เสมอ สาม ครั้ง และไทยแพ้ไปถึง สิบแปด ครั้ง โดยครั้งแรกที่บุกไปเอาชนะที่จีนเกิดขึ้นในศึกเอเชียนคัพ หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่กรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ซึ่งตรงกับวันชาติจีน โดยประเสริฐช้างมูลศูนย์หน้าดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีในสมัยนั้นเป็นผู้ซัดประตูชัยพาแข้งช้างศึกที่มีคาร์ลอส โรเบโต คาวันโยเป็นกุนซือใหญ่จนเฉือนเอาชนะไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ครั้งที่สองเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่เมืองเหอเฝยในเกมอุ่นเครื่องกระชับมิตรโดยทีมชาติไทยที่มีโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองคุมทีมในสมัยนั้นและพาแข้งช้างศึกที่ใช้นักเตะดาวรุ่งจาก ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม บุกเอาชนะจีนไปได้อย่างขาดลอย ห้าต่อหนึ่ง จนสมาคมฟุตบอลจีนถึงขั้นปลดโคเซ่อันโตนิโอ กามาโซเฮดโค้ชชาวสเปนออกจากตำแหน่งทันที ก่อนที่ล่าสุดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมาแมสซี่เจชนาธิปสงกสินมิดฟิลด์ร่างเล็กจากสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรจะสวมบทฮีโร่พาทีมชาติไทยบุกอัดจีนที่เพิ่งแต่งตั้งฟาบิโอคานาวาโรที่คุมทีมมังกรเป็นครั้งแรกหน้าแตกยับไม่เหลือซากไป หนึ่งต่อศูนย์ นั่นเองไม่รู้นะครับว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยเดิมหรือไม่ต้องรอดูลุ้นต่อไปว่าคานาวาโรจะอยู่ได้นานแค่ไหน มาดูข่าวต่อไปกันดีกว่าครับตัวเจลีกเด่นเล่นดีทั้งทีมตัดเกรดแข้งทีมชาติไทยล้มทีมชาติจีนรอชิงชัยนะครับ แผ่นดินมังกรถึงคราวสะเทือนเมื่อเหล่าขุนพลทีมชาติไทยรวมใจกันสร้างผลงานสุดแจ่มล้มทีมชาติจีนได้ หนึ่งต่อศูนย์ จากประตูชัยของชนาธิปสงกสินโดยแข้งไทยหลายคนทำผลงานได้อย่างโดดเด่นรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเองได้ดีเยี่ยมให้คนไทยได้เปรียมสุขแล้วมาดูว่าคะแนนของแต่ละรายจะเป็นเช่นไร ศิวรักษ์เทศสูงเนิน ได้ แปด คะแนน เล่นได้ดีตามมาตรฐานยืนตำแหน่งได้ดีมากและตัดสินใจไม่มีผิดพลาดเลยทริสตองโด ช่วงแรกดูเหมือนมีปัญหาในการเล่นอาจมีหลุดตำแหน่งบ้างแต่พอปรับตัวเข้ากับเกมได้ก็ดีขึ้นตามลำดับโดยเฉพาะเรื่องของการช่วยเกมรับได้ไป เจ็ด คะแนน สุพรรณทองสงไม่ว่าตงเสยฉิงกองหน้าหมายเลขเก้าของจีนไปไหนสุพรรณก็ตามไปด้วยรับมือลูกกลางอากาศได้ดีได้ไป เจ็ด คะแนน อดิศรพรหมรักษ์ยืนตำแหน่งป้องกันลูกกลางอากาศได้ดีทุ่มเทตามสไตล์ได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนนณัฐพลมาลาพันธ์ถือว่าสอบผ่านไม่มีข้อผิดพลาดให้เห็นได้ไป เจ็ด คะแนน ธีรทรบุญมาทันทำได้ตามมาตรฐานของตัวเองมีโอกาสพาบอลขึ้นมาส่องหน้ากรอบเขตโทษแต่บอลดันไปเข้ามือของนายด่านจีนซะอย่างนั้น ได้ไป เจ็ด คะแนน ธนบูรณ์เกษารัตน์ช่วงท้ายเกมต้องถอยลงมาเล่นแทนตำแหน่งของณัฐพลและตลอดทั้งเกมก็รับมือเกมรุกของจีนได้อยู่มัดได้ไป เจ็ดจุดห้า คะแนน ทิติพันธ์พ่วงจันทร์รับบทปั้นเกมรุกต่างจากอยู่กับโออิตะทรินิตะแต่เจ้านิวก็ทำได้สุดยอดทั้งแอสซิสต์ให้กับชนาธิปซัดรวมถึงจ่ายงามๆให้โดหลุดเข้าไปซัดเต็มข้อแต่ข้ามคานออกไป ได้ไป เก้า คะแนน สารัชอยู่เย็นรับก็เด่นรุกก็ดีบล็อกจังหวะสำคัญได้หลายครั้งเกือบมีชื่อแอสซิสต์น่าเสียดายที่อดิศักดิ์ยิงไม่เข้าสักที ได้ไป แปด คะแนน ชนาธิปสงกระสินผู้รักษาประตูชายทำเอาแนวรับจีนหัวหมุนหลายครั้งกระชากหนีแนวรับมังกรจนขาดวิ่นจะเสียบยังไงก็ไม่ล้มจะเสียบมาก็วิ่งต่อได้ไป แปดจุดห้า คะแนน อดิศักดิ์ไกรสอนจากโอกาสที่มีเจ้าก๊อฟควรมีชื่อทำสกอร์อย่างน้อยหนึ่งลูกอย่างไรก็ดีประตูชัยของทีมชาติไทยก็มีจุดเริ่มต้นมาจากเขา ได้ไป หกจุดห้า คะแนน โดยผู้เล่นที่ถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองนั้นได้แก่นฤบดินทร์วีระวัฒนโนดมมีโอกาสเติมเกมทางกราบขวาและเปิดได้ตรงเป้าให้กับชนาธิปได้ไป หกจุดห้า คะแนน พีรพันธ์โนชชัยยาช่วงทดเวลาบาดเจ็บช่วยบังบอลให้ศิวรักษ์ออกมารับลูกได้ดีได้ไป หกจุดห้า คะแนน ศิวกรเตียตระกูลลงมาช่วยประคองเกมรับมือกับเกมบุกของจีนยังไม่มีคะแนน ชนานันท์ป้อมบุภาลงมาเล่นเพื่อถ่วงเวลาเท่านั้น พีรดลฉ่ำรัศมีก็เช่นเดียวกับเจ้าทูเลยลงมาเล่นเพื่อที่จะฆ่าเวลาไปเท่านั้น และนี่ก็เป็นสรุปตัดเกรดทีมช้างศึกของไทยนะฮะที่เอาชนะทีมชาติจีนไปได้ หนึ่งต่อศูนย์ ทำให้ไทยกลับมามีความเชื่อมั่นในฝีมือตนเองอีกครั้งต้องรอดูผลงานกันต่อไปในนัดชิงชนะเลิศนะครับ และข่าวสุดท้ายนะครับโค้ชโต่ยชูแข้งไทยสุดเจ๋งบุกเฮถึงถิ่นมังกร ควันหลงหลังจากที่ทีมชาติไทยบุกเอาชนะจีน หนึ่งต่อศูนย์ ในศึกกริสไชน่าคัพ สองพันสิบเก้า ที่นครหนางหนิง ประเทศจีน จากประตูชัยของชนาธิปสงกระสินในช่วงครึ่งแรก นอกจากผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จแล้ว ยังเป็นการถอนแค้นจากเกมล่าสุดที่เคยพ่ายกับทัพมังกรจีนไป หนึ่งต่อสอง ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในศึกเอเชียนคัพ สองพันสิบเก้า ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อีกด้วย โดยล่าสุดโค้ชโต่ยศิริศักดิ์ยอดญาติไทยกุนซือวัย สี่สิบเก้า ปีของทีมชาติไทยได้ออกมาเปิดเผยหลังจบเกมนี้ว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทีมงานทีมชาติไทยทุกคนนะครับ และน้องๆนักเตะทุกคนที่ทำงานกันอย่างหนัก และขอขอบคุณแฟนบอลชาวไทยทุกคนที่ให้กำลังใจ ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะครับ ซึ่งตัวผมเองคิดไว้ลึกๆแล้วว่าเราจะทำผลงานออกมาให้ดี ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่คาดไว้ วันนี้เรามีโอกาสที่จะมีประตูถึงสามครั้งแต่ก็ได้มาแค่หนึ่งประตูซึ่งมันเป็นจังหวะของเกมถ้าดูเกมในสนามจะเห็นว่าต่างฝ่ายต่างผิดพลาดกันทั้งสองทีมแต่สิ่งที่ทำให้จีนประสบกับปัญหาความพ่ายแพ้นั่นก็คือการเตรียมตัวเขาน้อยกว่าเราและการเปลี่ยนแปลงเขาเยอะกว่าถึงแม้ทีมชาติไทยจะเรียกนักเตะใหม่มาเยอะก็จริง อย่างไรก็ดีโครงสร้างทีมนักเตะน้องๆหลายคนเคยร่วมทีมกันมาเพราะฉะนั้นเลยสามารถเข้าขากันได้เร็วทำให้ทีมชาติจีนเล่นกันลำบากบางจังหวะเราจะเห็นว่าเขาจ่ายบอลผิดพลาดกันเองเลยเป็นสาเหตุให้เราได้ประตูชัยครับ เฮดโค้ชชาวมหาสารคามกล่าวปิดท้าย และนี่ก็เป็นทันข่าวภาคเที่ยงฟุตบอลไทยประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยชายผู้บ้าคลั่งบอลไทย เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือและมาแรงที่สุดในขณะนี้สนใจร่วมสนุกคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ